สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แม่ไหมพามาดูกุ้งฝอยนะคะ ที่เลี้ยงในกะละมังนะคะ เลี้ยงไม่ยากเลยนะคะแม่ไหมก็เพิ่งจะทดลองเลี้ยงนะคะ นี่ก็ผ่านมาได้ กะละมังนี้แม่ไหมเจอปัญหาช่วงแรกๆเนาะ ตอนนี้ก็1 เดือนแล้วนะคะ1 เดือนแล้วไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะคะ ตั้งแต่เอาเขามาเลี้ยงเขาก็ยังอยู่นะคะ ไม่เป็นอะไรค่ะ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลย เลี้ยงง่ายค่ะ ถ้าเรารู้ธรรมชาติของเขาแล้วเลี้ยงไม่ยากเลยนะคะ อันนี้แม่ไหมเลี้ยงแบบไม่ได้มีดินนะคะ แต่ว่าแม่ไหมจะ เอาดินนะคะ ใส่ ตะกร้าขนมจีนนะคะ อันเล็กๆที่เวลาเราซื้อขนมจีนแล้วเขาก็แถมมาให้เรานะคะ แม่ไหมจะใส่ดินลงไปในนั้น ผสมรำด้วยนะคะ ผสมฟางข้าว เอาไว้เป็นอาหารของเขานะคะ แล้วบางทีเราก็จะให้เขาไว้เกาะคลายเครียดของเขาด้วยนะคะ เพราะว่ายังไงซะธรรมชาติของเขาเขาก็อยากจะอยู่แบบมีดินนะคะ นี่นะคะเนี่ยนี่เลยค่ะเนี่ยแม่ไหมทำไว้นะคะ ใส่ไปนิดเดียวนะคะ เพราะว่าในนี้คือเราเลี้ยงแบบไม่ได้ใส่ดินก็เลยอยากให้เขามีในส่วนที่เป็นธรรมชาติของเขาด้วย เขาก็ยังอยู่นะคะแม่ไหมทดลองเลี้ยงแล้วยังรอดเลยค่ะ ไม่ได้ให้ออกซิเจนนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็เลี้ยงได้นะ แต่ว่ากุ้งเนี่ยไม่ได้ให้อาหารบ่อยนะคะ ให้อาหาร2-3 วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ปริมาณน้อยๆค่ะ แต่ว่าในกะละมังเนี่ยเราก็พยายามให้อาหารแบบที่เป็นธรรมชาติของเขา ให้พวกพืชน้ำนะคะ เขาก็จะกินตรงนั้นค่ะ กินตะไคร่น้ำกินอะไรพวกนี้เรื่องอาหารนี้เราไม่ต้องไปวุ่นวายกับเขาเลยนะคะ เพียงแค่มาดูน้ำค่ะ ดูน้ำทุกวันเลยนะคะว่าน้ำมีการเน่าเสียหรือเปล่า แต่ว่าพอแม่ไหมไม่ได้ให้อาหารเขามากเกินไปเนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเลยนะคะ นี่ขนาดว่าไม่ได้ให้ออกซิเจนนะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย แม่ไหมก็จะไม่ค่อยได้ลงคลิป กุ้งฝอยแล้วก็หอยขมเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็คือเราก็ปล่อยให้เขาตามธรรมชาตินานๆก็จะมาอัปเดตดูสักครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะว่าโอ้กุ้งฝอยนะคะ แล้วก็หอยขมของแม่ไหมเนี่ยตายเกลี้ยงหมดแล้วมั้งคะยังค่ะยังอยู่นะคะ ยังเลี้ยงอยู่ ปล่อยเขาเป็นตามธรรมชาติเพราะว่าแม่ไหมไม่ค่อยได้ไปวุ่นวายเรื่องอาหารของเขาแล้วค่ะทำให้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะคะ ตอนนี้ ทั้งหอยขมก็ยังอยู่แบบนั้นค่ะ นี่ก็คือมุมเลี้ยงหอยขมนะคะ นี่แม่ไหมรื้อสแลนตรงนี้ออกแล้วค่ะ เห็นไหมคะเหลือนิดเดียวนะคะ สาเหตุที่ต้องรื้อสแลนออกนะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะมีเสาวรสนะคะกำลังออกลูกออกดอกออกผลค่ะแม่ไหมก็เลยจะให้เขาเลื้อยเกาะตรงค้างตรงนี้ ย้ายสแลนมาไว้ด้านบนนี่นะคะ ถุงปุ๋ยนี้แทนค่ะ อ๋อแดดเนี่ยเขาจะแดดถึง 11 โมงเช้าพอหลัง 11 โมงก็จะเริ่มร่มแล้ว มันเป็นแดดอ่อนๆแม่ไหมก็เลยไม่มีปัญหาสักเท่าไหร่นะคะ โอ้เนี่ยยังอยู่นะคะ หอยขมแม่ไหมก็ยังอยู่นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยนะคะ ช่วงนี้แม่ไหม มาให้แต่รำนะคะ ตอนเช้าแม่ไหมจะมาให้รำเพราะว่า มีปลาค่ะ ในนี้มีปลานะคะ ปลานิลค่ะ แต่บางกะละมังนะคะ ก็กุ้งก็ไม่ค่อยเหลือแล้วนะคะ เพราะแม่ไหมทดลองเลี้ยงรวมกันนะคะ แต่ว่า สงสัยจะโดนปลากินไปแล้วมั้งคะ บางกะละมังก็ยังอยู่นะคะ กุ้ง ก็ธรรมชาติของเขาค่ะแม่ไหมแค่ทดลองเลี้ยงด้วยกันนะคะ ว่าเขาจะอยู่รอดได้หรือเปล่า แต่ว่า กะละมังกุ้งฝอยอะแม่ไหมเลี้ยงเฉพาะกุ้งเลยนะคะสองกะละมังด้วยกัน ก็ถ้าหากว่าเขาเลี้ยงรอดแล้วมีการออกลูกนะคะแม่ไหมก็จะขยายเพิ่มนะคะ ส่วนพันธุ์ของกุ้งฝอยเนี่ยเราก็จะไปเอาที่สระน้ำนะคะ ที่สระน้ำของพวกเรานะคะ ก็จะพอมีกุ้งสักเล็กน้อยนะคะ ให้แม่ไหมได้เอามาเลี้ยงในกะละมัง เป็นการศึกษาและทดลองด้วยนะคะว่าเขาสามารถเลี้ยงได้หรือเปล่า นี่นะคะแม่ไหมก็จะให้รำ ทุกวันนะคะ ปริมาณไม่มากค่ะ เพราะว่าถ้าให้มากเกินไปน้ำก็จะเสียนะคะ ให้แค่พอให้ปลาแล้วก็เผื่อจะเหลือให้หอยให้กุ้งได้กินบ้างนะคะ เห็นไหมคะยังมีกุ้งอยู่นะคะ กะละมังนี้ยังมีกุ้งอยู่ แต่ถึงอย่างไรก็คือแม่ไหมนะดีใจที่แม่ไหมไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำแล้วนะคะ หมดปัญหาเรื่องน้ำเน่าแล้วค่ะ หลังจากที่ทดลองนะคะมา1 ปีแล้วตอนนี้หอยก็ยังอยู่นะคะ ไปทำดูนะคะ การเลี้ยงกุ้งฝอยแล้วก็หอยขม แม่ไหมคิดว่ามันเลี้ยงไม่ยากแล้วนะคะ หลังจากที่ทดลองเลี้ยงมานานแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของแม่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไหมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ